รถเก๋งอีโคคาร์รุ่นยอดนิยม ห้า ประตูตัวนี้กับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไฟหน้าใสๆรับกับกระจังหน้าได้สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Yaris คันนี้นะคะ ยางนะคะ ยางใหม่ด้วย ยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ขับใช้งานยาวๆอีกแล้วนะคะ คันนี้ได้รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ รถเป็นสีเทานะคะ สีโดยรวมนะประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ คันนี้ได้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถสวยๆยาริสขับประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยแน่นอนแค่หลักหมื่นโลแน่นอนนะคะ เราขายราคาพิเศษอีกแล้วนะคะ ขายอยู่แค่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท เจ็ด ปีตลอดสัญญานะคะ ด้านหลังนะจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดด้วยนะคะสำหรับยาริสตัวนี้นะคะ ช่วงล่างนะคะ ขับดีมากๆ ขับเนียนเลยแน่นๆนะคะ และที่สำคัญช่วงล่างดำสนิท ไม่มีก๊อกไม่มีแก๊กไม่มีสนิมแน่นอนเห็นไหมคะ ช่วงล่างสวยเลยนะสำหรับยาริสตัวนี้นะคะ เปิดฝาหลังได้นะคะ ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าได้เดิมนะคะ รอยอาร์คนะคะ ของเขาก็อยู่เดิมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ รถยาริสเนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ ห้า ประตูนะคะ สามารถเก็บใส่ของได้เต็มที่เลย เบาะหลังเนี่ยพับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ สามารถโทรติดต่อสอบถามเรามาได้เลยนะคะ หรือว่ามาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย คันนี้มีสเกิร์ตรอบคันด้วยเห็นไหม เดี๋ยวเราเปิดไปดูภายในกันต่อดีกว่านะคะ กระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ เรามาดูตามซอกตามมุมของเขากันหน่อยนะคะ ข้างประตูเดิมๆ ลาบงลาเบลข้างประตูก็เดิมๆด้วยรถไม่เคยไขน็อตเลยเห็นไหม รอยอาร์คเดิมของโรงงานแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญมีปุ่มเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ รอยการถลายเรามาให้ดูด้านล่างเห็นไหมไม่มีจมน้ำนะคะ ของเดิมนะคะ ใสมาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยเลขไมล์วิ่งแค่ สี่หมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้รับประกันเลขไมล์นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธผ่านทางมือถือก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเราได้เลยนะคะ และที่สำคัญเห็นไหมช่องเสียบสาย ยู เอส บี ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ซ่อนอยู่นั่นเองนะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ แอร์เย็นทั่วคันแน่นอนนะคะ เพิ่มลดแอร์นะคะ หรือว่าจะเพิ่มความแรงนะคะ ความเบาของเขาก็ได้นะคะ รถคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะ และที่สำคัญมีคอนโซลตรงกลางด้วยแบบนี้นะคะ ขับสบายๆแน่นอนนะคะ ขับประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับยาริสตัวนี้นะคะ ด้านบนนะคะก็จะมีในส่วนของไฟส่องด้านหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ เราก็จะมีกระจกทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ความเดิมนะคะ เรามาดูคนนั่งด้านหน้าทางฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ หัวนุ้งหัวน็อตนะคะ ไม่มีขายนะคะ เพจเดิมเลยเห็นไหมหัวน็อตใสๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าบอกเลยว่าโอ้โหสวยกริบเลยนะคะสำหรับรถไมล์สี่หมื่นกว่าโลนะคะรถมือเดียวป้ายแดงขับไม่มีช้ำขับใช้งานได้ยาวๆนะคะรถเป็นเบาะผ้าด้วยนะคะใช้งานดีเลยนะคะเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะเห็นไหมลาเบลสติกเกอร์เขาอยู่ครบนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะด้านหน้านะคะหัวนงหัวน็อตเดิมไม่มีขายด้วยเช่นเดียวกันมอกก็อยู่ครบนะคะรอยอาร์คเดิมนะคะรอยกลมๆหมุดๆของเขานะคะก็ของเดิมจากโรงงานด้วยนะคะบอกเลยว่ารถคันนี้ได้เดิมเลยนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของซอกทางฝั่งขวาเห็นไหมก็ได้ความเดิมเหมือนกันนะคะและที่สำคัญนะคะเครื่องสวยมากเครื่องใสๆขาวๆนะคะสำหรับรถไมล์น้อยแบบนี้นะคะเครื่องไม่เคยแกะนะคะเครื่องเดิมโรงงานนะคะรอยประกงปากกานะคะของเขาก็อยู่ครบเห็นไหมคะมีรอยมาร์กรอยเดิมของเขาก็ครบเช่นเดียวกันนะคะรถขับใช้งานกันได้ยาวๆไม่มีน้ำดันไม่มีไอไม่มีความร้อนแน่นอนฟังเสียงเครื่องนะคะ รถสวยสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้นะคะตัดสินใจเลี้ยวมาดูคันนี้ก่อนบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนประหยัดเงินไปตั้งเยอะนะคะกับ Toyota Yaris คันนี้มือเดียวป้ายแดงไมล์สี่หมื่นกว่าโลนะสนใจมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ หก สาม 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 สี่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ